สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่ 137 ย้อนเวลากลับไป นี่คือการควบคุมพื้นที่และเวลา หลัวเฟิงคิด เขารู้สึกว่าพลังที่จับต้องไม่ได้ที่โอบล้อมเขาไม่ใช่ทั้งควบคุมพื้นที่และเวลา แต่เป็นพลังที่เหนือกว่าทั้งสองอย่าง Blade River Emperor ค่อยๆลุกขึ้นในขณะนั้นเขาเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงออกมา ดึงดูดความสนใจจากทายาททั้งหมด เทพสัตว์อสูรฟ้าแอบมองลงมาด้วยสายตาดุจสายฟ้า ดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความเป็นมิตร และพลังที่ล้อมรอบหลัวเฟิงก็หายไป ทำให้หลัวเฟิงตะลึงงันเทพสัตว์อสูรฟ้าเปิดปากและเริ่มพูด แม่น้ำเบลดเทพสัตว์อสูรกล่าว พลังของคุณการพัฒนาของคุณและเจตจำนงของคุณทำให้ฉันพอใจ เทพสัตว์อสูรกล่าวเขามองลงมาและจดจ่อกับหลัวเฟิง ข้าจะให้ของมีค่าแก่เจ้า ทายาทเกือบทั้งหมดที่อยู่บนพื้นรู้สึกตื่นเต้นและอดไม่ได้ที่จะพูดคุยกันเอง เป็นการมอบในที่สาธารณะ เทพสัตว์อสูรมาที่นี่เพื่อมอบของมีค่า มันต้องเป็นสมบัติที่แท้จริงทำไมพระเจ้าอสูรอสูรถึงมาอยู่ที่นี่ด้วย จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดโชคดีมากที่เขาจะได้รับสมบัติที่แท้จริงอีกครั้ง ทายาททุกคนต่างตื่นเต้นเทพอสูรสายฟ้าก็ไม่หยุดการสนทนาของพวกเขา เขามีความสุขที่เห็นทายาทคนอื่นอิจฉา เอะอะอะไรกันไปหมด ทายาทคนหนึ่งกล่าว ถ้าคุณสามารถฆ่าจักรพรรดิได้ในฐานะนักสู้อมตะ โรงเรียนเทพก็จะมอบสิ่งล้ำค่าให้กับคุณ จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดอยู่ในระดับเดียวกับจักรพรรดิซูชงผู้ซึ่งเคยได้รับของมีค่าในที่สาธารณะมาก่อน ฉันจะฝึกฝนตัวเอง บางทีสักวันหนึ่งฉันก็จะได้รับการปฏิบัติแบบเดียวกัน หลัวเฟิงไม่ได้ยินการสนทนาบนพื้นที่ทายาท เขาไม่ต้องการที่จะได้ยินพวกเขา เขาตั้งตารอสมบัติที่แท้จริงด้วยความเบิกบานใจ ขอบคุณเทพสัตว์ร้าย หลัวเฟิงทำความเคารพเขา ในขณะเดียวกันลูกบอลสายฟ้าขนาดมหึมาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ลูกบอลมีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายหมื่นไมล์ และพุ่งเข้าหาหลัวเฟิงราวกับอุกกาบาต สายฟ้าหายไปเมื่อลูกบอลแสงพุ่งลงมา เมื่อมันลอยลงมาที่หลัวเฟิงสายฟ้าก็หายไปเหลือเพียงกระจกโบราณที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายร้อยไมล์ กระจกนั้นกลมสีทองเปล่งแสงสีทองจากพื้นผิวของมัน มันหยุดเคลื่อนไหวตรงหน้าหลัวเฟิง หลัวเฟิงมองไปที่กระจกยักษ์ที่อยู่ข้างหน้าเขา งงงวย กระจกหลัวเฟิงกระพริบตา ข้าเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเจ้า เทพสัตว์อสูรกล่าวพลางมองลงมาดวงตาแต่ละข้างของเขาใหญ่กว่ากระจก เอาไป ครับท่าน หลัวเฟิงตอบด้วยความเคารพเขาเก็บกระจกโบราณไว้ในวงแหวนโลกของเขา สำหรับการเรียนรู้สิ่งล้ำค่าเขาตัดสินใจที่จะทำหลังจากที่เทพสัตว์อสูรจากไปท้ายที่สุดแล้ว เทพสัตว์อสูรยิ้มและกล่าวว่า อย่าทำให้ฉันผิดหวังเบลดริเวอร์ ฮอง เทพสัตว์อสูรหายตัวไปและพลังที่ไม่มีตัวตนก็หายเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างบนเกาะบาไวเนียกลับมาเป็นเหมือนเดิมและทายาททั้งหมดบนพื้นดินได้พูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทายาทจากเผ่าพันธุ์อื่นหลายคนรีบพยายามคุยกับหลัวเฟิง ยินดีด้วยจักรพรรดิเบดริเวอร์ ยินดีด้วยที่ได้รับสมบัติที่แท้จริงอีกชิ้น จักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีด หลัวเฟิงยิ้มให้แล้วเขาก็กลับไปที่วังของเขาทันที เขาไม่ต้องการที่จะพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ สิ่งที่เหมือนกระจกเงานั่นมันมีค่าอะไร ถามทายาทคนหนึ่งขณะที่หลัวเฟิงจากไป ไม่รู้ อีกคนตอบ ฉันเคยเห็นสมบัติประเภทกระจกเงาที่ใช้ช่วยในการโจมตีด้วยภาพลวงตา จักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดมีความเชี่ยวชาญในอาวุธพลังวิญญาณ ทำไมโรงเรียนเทพบรรพบุรุษถึงมอบของมีค่าให้กับเขาเพื่อช่วยในการโจมตีด้วยภาพลวงตา อย่าใช้การคาดเดาสุ่มบางทีมีเพียงจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดเท่านั้นที่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้ ความเร่งรีบและพลุกพล่านไปทั่วเกาะบาไวเนียและข่าวที่ว่าเทพอสูรสายฟ้าได้มาถึงเกาะแล้วและได้มอบสมบัติล้ำค่าให้หลัวเฟิงเป็นการส่วนตัวได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกัน Northern Territory Alliance ได้รับข่าว ชายผมขาวสี่กีบเดินเข้าไปในพื้นที่แล้วพูดว่า ฮ่าฮ่า โรงเรียนเทพบรรพบุรุษใช้เทคนิคเดียวกันนี้มาตั้งแต่กำเนิดจักรวาล พวกเขาเริ่มดึงจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดทันทีหลังจากที่เห็นว่าเขาเป็นอย่างไร ท่านอาจารย์ อัศวินเปเฟงกล่าวขณะที่เดินตามปรมาจารย์ไป ชายผมขาวและสี่กีบเท้าเดินช้าๆผ่านบริเวณนั้นและหยุดที่จัตุรัสหน้าพระราชวังลอยน้ำ อัศวินเปเฟงปฏิบัติตามด้วยความเคารพ ฉันจะย้อนเวลากลับไป ชายผมขาวและสี่กีบพูด ห้ามอยู่ในวงขอบเขตของฉัน ครับ ดวงตาของอัศวินเปเฟงเป็นประกาย เปเฟงบินไปยังที่ห่างไกลราวกับลำแสงและมองไปทางอาจารย์ของเขาเต็มไปด้วยความคาดหวัง แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ปกครองจักรวาล แต่เขาเคยเห็นเพียงปรมาจารย์จักรวาลแสดงเทคนิคย้อนเวลาเพียงครั้งเดียวเท่านั้น การย้อนเวลากลับไปอาจทำร้ายปรมาจารย์จักรวาลและหากปรมาจารย์จักรวาลได้รับบาดเจ็บสาหัส ศัตรูก็สามารถฉวยโอกาสฆ่าเขาได้ นี่คือเหตุผลที่ปรมาจารย์จักรวาลต้องการแสดงมันอย่างลับๆเว้นแต่พวกเขาจะเชื่อว่าทั้งหมดปลอดภัย คนผมขาวและสี่กีบส่งเสียงคำรามและมองไปรอบๆอย่างช้าๆ หู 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 เวลาในอวกาศรอบตัวเขาเริ่มนับถอยหลัง มันเหมือนกับการกรอหนังกลับอย่างรวดเร็ว ทายาทหลายคนมาที่นี่ที่จัตุรัส สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ทั้งหมดกำลังบินถอยหลัง แม้กระทั่งผู้ถอยหลังเวลาก็หมุนถอยหลังอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างดูเหมือนเป็นภาพลวงตาที่แปลกประหลาด สู้ เวลาหยุดลงกระทันหันและฉากก่อนหน้าพวกเขาก็เช่นกัน จักรพรรดิกำลังคุยกับอัศวินเปเฟงในที่เกิดเหตุเมื่อเวลาหยุดลง นั่นฉัน เปเฟงกล่าวโดยมองไปที่ฉากที่หยุดชั่วคราวจากระยะไกล มันคือจักรพรรดิกระจกที่ยืนอยู่กับเขา ทุกสิ่งเป็นเพียงภาพลวงตาในอวกาศและเวลาที่ได้รับผลกระทบจากการย้อนเวลากลับไป มีเพียงชายผมขาวและสัตว์สี่กีบเท่านั้นที่เป็นของจริง จักรพรรดิกระจก สิ่งมีชีวิตผมสีขาวและสี่กีบกล่าว มองไปยังจักรพรรดิกระจก มานี่ลูก ชายผมขาวสี่กีบกระซิบและพลังที่จับต้องไม่ได้ได้ดึงจักรพรรดิกลับมาอย่างรวดเร็ว ย้อนกลับ พอง ทุกอย่างเริ่มได้รับการฟื้นฟูมันเหมือนสปริงขดสักพักมันก็จะเด้งกลับมา จักรวาลสามารถฟื้นคืนตัวเองได้และหลังจากที่ปรมาจารย์จักรวาลย้อนเวลากลับไป อะ อะ จักรพรรดิเห่ากระจกกรีดร้องพลังเทพห้อมล้อมเขาอย่างต่อเนื่อง คนผมขาวขาสี่กีบมองอย่างสงบ อะ อ่า อ่า จักพรรอกระจกร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความเจ็บปวด จักรวาลยังคงกัดกินพลังสามารถฆ่าการย้อนเวลาและการฟื้นคืนชีพขัดต่อกฎจักรวาลซึ่งจะถูกลงโทษโดยจักรวาล อย่างไรก็ตามปรมาจารย์จักรวาลอาสารับโทษเช่นนั้น หลังจากนั้นไม่นานทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติแต่จักรพรรดิกระจกตอนนี้ยืนอยู่บนจัตุรัสมองไปรอบๆอย่างสับสน ผมเกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิกระจกถาม เปเฟงกล่าวว่ากำลังบินไปทางจักรพรรดิกระจก สิ่งมีชีวิตผมสีขาวและขาสี่กีบพยักหน้าและมองไปที่จักรพรรดิกระจก เสร็จแล้ว เขากล่าว จักรพรรดิกระจกคุณฟื้นคืนชีพแล้วอย่าลืมว่าคุณตายไปแล้วครั้งหนึ่ง ฉันตายไปแล้วครั้งหนึ่ง จักรพรรดิกระจกมึนงง ทันใดนั้นความทรงจำทั้งหมดก็ท่วมหัวของเขา มันเป็นเขา มันคือเขา จักรพรรดิเบสริเวอร์ ดวงตาของจักรพรรดิกระจกเปล่งประกายด้วยความขมขื่น และความบ้าคลั่งเขาสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วว่ามีบางอย่างผิดปกติ สมบัติที่แท้จริงของฉัน สมบัติที่แท้จริงของฉันอยู่ที่ไหน ชายผมขาวและสี่กีบเท้ามองลงไปที่จักรพรรดิกระจกและกล่าวว่าจักรพรรดิกระจกงานของฉันคือปกป้องคุณเท่านั้นเมื่อฉันย้อนเวลา ฉันจะไม่สามารถนำสมบัติที่แท้จริงกลับคืนมาได้ หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป เปเฟงให้คำนับขอบคุณคุณครู